ลิฟต์ที่หยุดนิ่ง ในยามค่ำคืนที่มืดมิด อาคารสูงเสียดฟ้าของบริษัทแห่งหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่ในใจกลางเมือง เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เสียงรถยนต์ที่วิ่งไปมา กลายเป็นเสียงที่หลับไหลในความเงียบ ในอาคารนี้มีลิฟต์เก่าแก่ที่ถูกใช้มานานหลายปี เป็นลิฟต์ขนาดเล็กที่มีความจุเพียงไม่กี่คน และมักจะมีเสียงกวนใจจากสายไฟที่เก่า มีปัญหาอยู่บ่อยครั้ง ทั้งการหยุดกระทันหันและการกระตุกอย่างรุนแรง ทำให้ผู้คนต้องลุ้นระทึกอยู่เสมอ วันหนึ่งน้ำหญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี ผู้ที่ทำงานในแผนกการตลาด ขึ้นลิฟต์เพื่อกลับบ้านหลังเลิกงาน น้ำเป็นคนมีอัธยาศัยดี มักมีรอยยิ้มบนใบหน้า และมีเพื่อนร่วมงานมากมายที่ชื่นชอบในความสดใสของเธอ แต่ในบางครั้งความสดใสของน้ำก็ไม่อาจลบล้างความวิตกกังวลที่เธอรู้สึกต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในอาคารนี้ได้ ในช่วงที่เธอเดินไปที่ลิฟต์ เธอได้ยินเสียงหัวเราะจากห้องประชุมที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อนร่วมงานของเธอกำลังจัดงานเลี้ยงสังสรรค์หลังเลิกงาน น้ำมองเห็นเพื่อนสนิทมดกำลังหยอกล้อกับเพื่อนคนอื่นๆ มดชวนเธอให้เข้าร่วม แต่เมื่อรู้ว่าเธอต้องกลับบ้านเพราะมีนัดกับแม่ น้ำจึงต้องปฏิเสธ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ น้ำบอกกับมดด้วยรอยยิ้ม แต่ความรู้สึกของเธอกลับยังรู้สึกถึงความเครียดในใจ เธอขึ้นลิฟต์ไปคนเดียว และกดปุ่มที่ชั้นสิบ เสียงของลิฟต์ก็ดังขึ้น พร้อมกับแสงไฟที่กระพริบเล็กน้อย ก่อนที่ประตูจะปิดลง ลิฟต์เริ่มเคลื่อนที่ แต่ทว่าหลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่วินาที เสียงกึกก้องจากด้านบนก็ดังขึ้น ลิฟต์หยุดอยู่ระหว่างชั้น อ้าว อีกแล้วหรือเนี่ย น้ำคิดในใจ เมื่อรู้ว่าตัวเองต้องรออยู่ในลิฟต์เพียงลำพัง มองดูปุ่มต่างๆที่กดไว้ ทั้งหมดดับลง น้ำเริ่มรู้สึกถึงความอึดอัด แม้จะมีแสงสลัวๆจากหลอดไฟ แต่บรรยากาศรอบข้างกลับให้ความรู้สึกแปลกๆ มันเหมือนมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ทุกครั้งเลย น้ำพึมพำกับตัวเอง ขณะที่เธอพยายามตั้งสติ ฟังเสียงของลิฟต์ที่ยังคงเงียบ แต่เสียงหอบเหมือดเหมือดจากด้านหลัง ทำให้เธอหันหลังไป เธอเห็นเงาดำที่ดูเหมือนคน ยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของลิฟต์ แต่เมื่อเธอหันไป มันกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย น้ำเริ่มรู้สึกกลัว เมื่อสังเกตเห็นว่าเธออยู่คนเดียวในลิฟต์นี้ ไม่มีทาง นี่ไม่ใช่เรื่องจริง น้ำพยายามโน้มน้าวตัวเอง ขณะที่เธอเริ่มคิดถึงประสบการณ์ที่เธอเคยได้ยินจากเพื่อนร่วมงาน เรื่องลิฟต์นี้ เคยมีคนบอกว่ามีเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับลิฟต์ในอาคารนี้ ใครที่เคยติดอยู่ในนั้น มักจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปอีก น้ำพยายามกดปุ่มช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ ราวกับทุกอย่างหยุดนิ่ง เธอนั่งลงบนพื้นลิฟต์ รู้สึกว่าเวลาช่างยาวนาน ในช่วงเวลาที่เธอนั่งอยู่ น้ำเริ่มรู้สึกถึงความเย็นที่ล้อมรอบตัวเธอ เหมือนกับว่ามีใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆ พร้อมกับเสียงกระซิบที่ไม่สามารถเข้าใจได้ น้ำหันไปอีกครั้ง แต่สิ่งที่เธอเห็นกลับทำให้ขนลุก เงาที่เธอเห็นก่อนหน้านี้ กลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันดูชัดเจนขึ้น น้ำเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้าหมอง และว่างเปล่า สวมชุดสีขาวที่ดูเหมือนจะเปื้อนเลือด ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงนั้น มองมายังเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธเกลียด ออกไปจากที่นี่ น้ำตะโกนออกมา ในขณะที่เธอพยายามกดปุ่มช่วยเหลือซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอรู้สึกถึงความกลัวที่ลุกลามเข้าไปในหัวใจ แต่ทุกอย่างกลับเงียบงัน ราวกับไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอ ไม่ออกไปไม่ได้ ฉันต้องการความช่วยเหลือ น้ำตะโกนอีกครั้ง แต่เสียงของเธอเริ่มอ่อนแรงลง เธอรู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในความฝันที่เลวร้าย ความรู้สึกที่น่ากลัวที่สุด เกิดขึ้นเมื่อเสียงของชายหนุ่มเริ่มดังขึ้น เธอไม่ควรมาอยู่ที่นี่ น้ำรู้สึกเหมือนมีมือบางอย่างแตะที่ไหล่ของเธอ แต่เมื่อเธอหันกลับไปอีกครั้ง ก็พบว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น น้ำพยายามควบคุมตัวเอง เธอหายใจเข้าลึกๆ เพื่อพยายามตั้งสติ แต่ในขณะนั้น เธอก็ได้ยินเสียงของลิฟต์ที่เริ่มเคลื่อนตัวอีกครั้ง ราวกับว่าอะไรบางอย่างต้องการให้เธอออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อประตูเปิดออก น้ำไม่รอช้าที่จะวิ่งออกไป เธอพบว่าตัวเองอยู่ที่ชั้นหนึ่ง แต่บรรยากาศที่นั่นกลับแปลกประหลาด ผู้คนในอาคารดูเหมือนจะไม่สนใจเธอ พวกเขาเดินผ่านไปมา โดยไม่มองเธอแม้แต่น้อย น้ำรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ในโลกที่ว่างเปล่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น น้ำพูดออกมาเสียงเบา ขณะที่เธอเดินออกจากอาคาร แต่ขณะนั้นก็ได้ยินเสียงกระซิบที่เบาๆ เธอไม่ควรออกไป นับตั้งแต่วันนั้น น้ำไม่เคยขึ้นลิฟต์นั้นอีกเลย ทุกครั้งที่เธอเดินผ่านอาคารนั้น เธอรู้สึกได้ถึงสายตาของชายหนุ่มในชุดขาว ที่มองมายังเธอ ทุกครั้งที่เธอได้ยินเสียงลิฟต์ทำงาน น้ำรู้สึกถึงความกลัวที่กลับมาเยือน ปีต่อมา น้ำย้ายไปทำงานที่อื่น แต่เธอไม่สามารถลืมประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในลิฟต์นั้นได้ ในคืนหนึ่ง เธอตัดสินใจกลับไปที่อาคารเก่า เพื่อเก็บความทรงจำ และแค่ลองขึ้นไปชั้นบนอีกครั้ง เธอเข้าลิฟต์พร้อมกับความรู้สึกตื่นเต้นปนกลัว เมื่อประตูปิด เธอรู้สึกเหมือนความเงียบทำให้ลิฟต์นี้ เต็มไปด้วยความหลอนอีกครั้ง เมื่อลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นไป น้ำรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่กลับมาอีกครั้ง เสียงกระซิบคุ้นเคยดังขึ้น เธอมาแล้ว น้ำแทบหยุดหายใจ เธอรู้ว่าสิ่งที่รออยู่ข้างบนคืออะไร เมื่อประตูเปิดออก เธอพบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่เคยเห็นผู้คนมากมาย เดินไปมา แต่ตอนนี้กลับเงียบเหงา ทุกอย่างดูเหมือนหยุดอยู่ในเวลานั้น น้ำรู้สึกถึงความอ้างว้างและเศร้าหมองในหัวใจ ขณะนั้นเอง เธอเห็นเงานั้นอีกครั้ง เงาที่มองมายังเธอด้วยความหวาดกลัว เธอต้องออกไป มันไม่ปลอดภัย เสียงกระซิบมาพร้อมกับลมที่พัดผ่านเข้าไป น้ำรู้สึกถึงแรงกดดัน และก่อนที่เธอจะรู้ตัว เธอก็ล้มลงกับพื้น ช่วยด้วย น้ำตะโกนอย่างสุดเสียง เมื่อเธอรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างลากเธอเข้าไปในความมืด เธอต่อสู้เพื่อให้หลุดพ้น แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ ในที่สุด น้ำได้ยินเสียงเปิดประตูลิฟต์อีกครั้ง เสียงผู้คนที่กลับมา เป็นเสียงที่เธอหวังว่าจะได้ยิน แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้น กลับพบว่าเธอยังอยู่คนเดียวในลิฟต์ เสียงกระซิบเบาๆ ยังคงติดอยู่ในหู เธอรู้ว่าเธอจะไม่มีวันหลุดพ้น จากการที่เธอถูกลิฟต์นั้นผูกมัดตลอดไป เมื่อประตูลิฟต์ปิดลงอีกครั้ง น้ำรู้สึกเหมือนว่าเธอจะต้องใช้ชีวิตในความกลัวนี้ตลอดไป บางทีเธออาจจะเป็นคนต่อไป ที่ถูกเก็บรักษาอยู่ในความทรงจำของชายหนุ่มในชุดขาว ผู้ที่ต้องการให้เธออยู่กับเขา ในโลกแห่งความมืดมิดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในที่สุด น้ำก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับมด เกี่ยวกับประสบการณ์นี้ ในวันหนึ่งที่พวกเขาไปดื่มกาแฟกัน มดดูสนใจ แต่ก็ทำหน้าตกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เธอไม่คิดจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่หรือ มดถาม น้ำส่ายหน้า ไม่ฉันกลัวว่าถ้าฉันบอกเรื่องนี้ออกไป คนจะคิดว่าฉันบ้า น้ำตอบ แต่มันอาจจะช่วยได้ถ้าคนอื่นมีประสบการณ์แบบเดียวกัน มดเสนอ น้ำรู้สึกขัดแย้งในใจ แต่ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจว่า เธอไม่ต้องการให้ใครรู้จักเรื่องนี้มากไปกว่านี้ คืนหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไป น้ำรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เกิดขึ้นในอาคาร เมื่อลิฟต์หยุดทำงานอีกครั้ง น้ำเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เธอควรจะขึ้นไปอีกครั้งหรือไม่ ความรู้สึกสงสัยและความกลัว เริ่มปะปนกัน แต่ในที่สุด เธอก็ตัดสินใจขึ้นไป ฉันจะต้องพิสูจน์ว่านี่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ น้ำพยายามเตือนใจตัวเอง ขณะที่เธอเดินไปยังลิฟต์อีกครั้ง มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อกดปุ่ม ชั้นสิบปรากฏขึ้นอีกครั้ง และในขณะที่ประตูลิฟต์ปิดลง ความรู้สึกเย็นเยียบก็เริ่มเข้ามา ไม่เป็นไรฉันสามารถทำได้ น้ำบอกกับตัวเอง ขณะที่ลิฟต์เริ่มเคลื่อนที่ขึ้นไปอีกครั้ง แต่ทว่าเสียงกึกก้องที่คุ้นเคยกลับดังขึ้นอีกครั้ง และลิฟต์หยุดกลางอากาศ ทำไมมันถึงเกิดขึ้นอีก น้ำรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่เริ่มปกคลุมใจ แต่ในขณะนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ ออกไป น้ำตะโกนในลิฟต์ ขณะที่ความกลัวเริ่มลุกลาม เธอรู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบ จับที่ไหล่ของเธอ ความมืดเข้าปกคลุมอีกครั้ง นี่มันเกิดอะไรขึ้น น้ำพยายามตั้งสติ แต่เมื่อเธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในใจของเธอ เธอเข้าใจว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความฝัน เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกอีกครั้ง น้ำพบว่าตัวเองอยู่ในห้องประชุม ที่เคยเห็นผู้คนมากมาย ทุกคนมองมายังเธอ แต่เมื่อเธอเข้าไป พวกเขาก็กลับหายไป และเสียงกระซิบก็ยังคงดังอยู่ในหูของเธอ ออกไปจากที่นี่ เสียงที่แผ่วเบาแต่ชัดเจน เธอหันไปเห็นชายหนุ่มในชุดขาว ยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง และความโกรธ ไม่ ฉันจะไม่ไป น้ำตะโกนอีกครั้ง แต่เธอรู้ว่ามันไร้ประโยชน์ เธอเป็นเหมือนที่ดินของเขา ในโลกที่ความกลัวและความเศร้าโศกปกคลุมไปทั่ว เมื่อประตูลิฟต์ปิดลงอีกครั้ง น้ำรู้สึกเหมือนว่ามันไม่มีทางออก ทุกอย่างที่เธอเคยรู้จักก็หายไป เธอจะต้องใช้ชีวิตในความกลัวนี้ตลอดไป และเสียงกระซิบก็ยังคงดังอยู่ในหูของเธอว่า เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ เมื่อเวลาผ่านไป น้ำได้รู้สึกว่าเธอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานนี้ และเธอคงจะไม่มีวันหนีจากมันได้อีกต่อไป ความจริงคือ ลิฟต์นี้ได้กลายเป็นห้องเก็บความทรงจำที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้ และเธอก็คือผู้ที่ต้องอยู่ร่วมกับความกลัวนี้ ตลอดไป